ก็อย่างน้อยก็ได้มี
ฮะ
รับเบี้ยเลี้ยงมาดีกว่าอยู่บ้านอะไรเงี้ยมีสายเข้ามา
กลับบ้านนะครับกลับบ้านไปทำบ้านทำไร่ทำนาทำสวน ได้ตังค์แบบสุจริตแบบนู้นดีกว่าครับ ครับอยากให้ผู้ชุมนุมทุกคนกลับบ้านเลยครับ
นี่รายการของเราเป็น
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณขอบคุณอย่างสูงนี่รายการของเราก็เป็นเรื่องที่เรา พยายามเหลือเกิน อยากจะชี้ความจริงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยถูกหลอกมาถูกโกหกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเสร็จแล้วในที่สุดก็ทิ้งแล้วเนี่ยเรื่องประชาธิปไตยไม่พูดถึงแล้ว ทิ้งแล้วกดดันให้ยุบสภาอย่างเดียวหวังผลก็คือให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วคาดว่าเสื้อแดงจะเข้ามาเยอะ พอเสื้อแดงเข้ามาเยอะก็มาแก้นู่นแก้นี่สารพัดท่านอดีตนายกทักษิณที่อยู่ต่างประเทศก็อาจจะได้ผลพลอยได้ผลประโยชน์จากการที่กลุ่มเสื้อแดงเข้ามาในสภาอย่างเต็มที่เพราะนั้น สิ่งเดียวที่พรรค กลุ่มเสื้อแดงและก็สสพรรคเพื่อเสื้อแดงต้องการคือให้ยุบสภา แต่ความจริงสสเนี่ยกลัวเหมือนกันแหละครับสสเสื้อแดงเนี่ยกลัวเรื่องยุบสภาเนี่ยกลัวจนไม่รู้จะกลัวยังไง มีสายจากจังหวัด อยุธยาครับคุณชาติครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เชิญ เชิญครับ
ครับคืออยากจะแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับ
เชิญครับ
เกี่ยวกับคนเมื่อวานที่โทรมาว่าอาจารย์นะครับว่าอาจารย์เป็นคนแบบรับจ้างมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ ปิดเสียงทีวีหน่อยนะครับมันสะท้อนเสียง
ครับครับ
ครับ
ครับครับ ปิดแล้วครับ
เอาเชิญครับว่ายาวไปเลยครับ
คือว่าถ้าเขาว่าอาจารย์จ้างมานั้นที่แสดงว่าที่เขาโทรมาว่าอาจารย์เขาก็ต้องโดนมีคนอื่นมาจ้างมาด่าอาจารย์อีกครับ
<laughs> มีคนจ้างมาด่าผม ที่จริงผมก็เสนอตั้งแต่เรื่องที่มันคือไม่รู้ว่าอะไรคือไม่จริงที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
ครับ
เขาจะมาพูดว่าทักษิณดีทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะครับคนเรา ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาว่าทักษิณดีแล้วทำไมเวลามองอภิสิทธิ์เลวตลอดเลยเหรอครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
ดูนายกอภิสิทธิ์ดูอะไรก็เป็นคนไม่ดีตลอดเลยในสายตาคนเสื้อแดงนะครับ
ถูกต้องแล้วทำไมไม่เสียดายนายกอภิสิทธิ์เนาะถ้าพูดกันแบบว่าแบบง่ายๆเนี่ยนายกอภิสิทธิ์พยายามทำให้ประชาชนหลายเรื่องที่เหมือนกับมากกว่านายกทักษิณอีกสมมุติของให้ฟรีเนี่ยนักเรียนก็ไม่ใช่ให้แต่ค่าเล่าเรียนให้เสื้อด้วยให้กางเกงด้วยให้รองเท้าด้วยถุงเท้าสมุดดินสอคนแก่ก็ให้อสมก็ให้
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับใช่
แขนขาดขาขาดคนพิการยังให้เงินเลยตอนนี้นะ
ใช่ครับแต่ครับ แต่เขาไม่เห็นแล้วครับพวกเสื้อแดงครับตาเป็นสีแดงเหมือนที่ชื่อกลุ่มเสื้อแดงครับตาเป็นสีแดงหมดแค้นไปหมด
ตาสีเลย แล้วแปลกนะเมื่อวานเนี่ยที่ว่าผมเนี่ยบอกนายกทักษิณให้30 บาทนายกอภิสิทธิ์เนี่ยฟรีเลยไม่เห็นชมเขาเลย
ครับ ก็ใช่ เขาไม่เห็น เห็นอย่างเดียวว่าทักษิณนี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เห็นพูดกันอย่างว่าดีผมว่าคนอยุธยาผมรู้เลยว่าคนอยุธยาโดนจ้างไปเท่าไหร่
ดี ครับ
ครับจ้างไปนะสสอยุธยานี่แหละจ้างไปเลย
แล้ว
แต่ไม่พูดชื่อดีกว่าว่าชื่ออะไร
ครับครับทุกที่เป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่าเขามีคำสั่งสสแต่ละคนต้องเอาผู้สนับสนุนแดงเนี่ยมาเท่าไหร่
ครับ
เพราะนั้นการที่มารวมข่าวนี้มันไม่ใช่กลุ่มอุดมการณ์แบบ
ครับใช่ครับ
20-30 ปีที่พวกเราสู้กันมาเป็นเรื่องที่กลุ่มใครกลุ่มมันมาแล้วก็ดูมีกำลังมากขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ ใช่ ครับแล้วเขาก็มาพูดบอกว่าเนี่ยมาด้วยใจกันกูมาเองกูไม่มีใครจ้างกูมาหรอกอะไรเงี้ย
ถ้าสาบานได้
ทั้งที่
แล้วมีอะไรหักคอก็ตายทันที
ตายกันหมดแล้วครับนะครึ่งต่อครึ่งเลยครับนะ
<laughs> ตายหมดเลย ครับครับ
ครับงั้นแค่นี้นะครับอาจารย์ครับรบกวนเวลาอาจารย์มานานแล้ว
ขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นความเห็นที่พยายามจะชี้ให้เห็นว่า ฟัง คือคล้ายๆว่ากลุ่มเสื้อแดงเนี่ยก็มีคนชวนมา แล้วก็ฟังความอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเช่นบอกว่าทักษิณดี ก็ดีตามเขาไปเลยไม่รู้ดียังไง30 บาทก็ดีอยู่นั่นแหละ นายไม่ใช่นายกอภิสิทธิ์อย่างเดียวนะครับตั้งแต่ยุคคมช.ที่ทำการรัฐประหารทักษิณเนี่ยก็ยกเลิกแล้วเงิน30 บาทไม่เอาเลยก็ยังว่าไม่ดีอยู่ แล้วต่อจากนั้นเรื่องของการ ให้นี่เป็นการจัดสวัสดิการแบบสังคมแบบ หลายๆประเทศในแถบยุโรปเขาทำกันที่เขารวยแล้วน่ะเขามีรัฐสวัสดิการเป็นการจัดสวัสดิการให้สังคมหรือจะเรียกประชานิยมอีกกลุ่มหนึ่งก็ว่ากันไปแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์ก็พยายามทำในสิ่งที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ให้ประชาชนแต่ว่าอีกส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเราเคยพูดในรายการเราแล้วว่าอภิสิทธิ์ ให้ เรื่องราคาสินค้าเกษตรที่มันตกต่ำแล้วก็ได้เงินน้อยขายผลผลิตได้น้อยแต่ว่ารัฐบาลนี้เพิ่มเงินเข้าไปให้ได้มากขึ้นนี่เป็นของดีเลยแล้วหนี้สินอีกล่ะกำลังแก้ให้อยู่เอามีสายอยุธยาอีกครับเชิญครับ
เออ ครับ
เชิญครับได้ยินครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
ครับครับครับ
ปิดทีวีหน่อยได้ไหมปิดทีวีหน่อยเสียงมันกล้องมาสะท้อนไปสะท้อนมา
เบาเสียง เบาเบาเบาเสียง
เบาเสียงเลยเบาเสียงที่ทีวีนะครับแล้วพูดยาวไปเลย พูดยาวไปเลยครับ
ครับ
เชิญครับเชิญครับได้ยินชัดเจนเลยเชิญฮะ
ครับแต่ผมมองต่างมุมเมื่อกี้หน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับเชิญเชิญยิ่งดีเลยมันหลายๆมุมยิ่งดีเชิญเชิญครับ
ครับผมก็อยุธยาเหมือนกันแต่ผมอยุธยามหาราชครับ
ครับ เชิญครับต่อพูดต่อเลยพูดต่อไปได้เลยผมได้ยิน
นะครับแต่ผมมองต่างมุมหน่อยโอ้โห ฟังดูแล้วมันไม่ไหวอ่ะ
ครับ มันเป็นยังไงครับไม่ไหวยังไงบ้างลองอธิบายนิดหน่อย
คือมาบอกว่าโอ้โหจ้างเจิ้งอะไรกันมันแย่
คิดว่าคงไม่ได้จ้างมาด้วยใจใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ครับไม่ใช่แล้วเอาแค่โอ้ข้าวราคาเอาข้าวนาปีก่อนก็แล้วกันไม่ต้องนาปรัง
ครับ
แย่แล้วอ่ะงั้น
อ๋อ เมื่อวานก็มีสายหนึ่งมาบอกว่าข้าวเนี่ยตกเกวียนละ 5,000 นี่ผมว่า
โอ้โห
เห็นเขาประกาศอยู่ว่า
ไม่ไหวแล้วก็อีตอนเข้ามาใหม่ๆบอกว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นหรือหมื่นกว่าบาท
ทีนี้ เอาถ้างั้นสนทนาร่วมกันเนาะเพราะว่าท่านพูดมาแล้วก็หยุดอาจจะให้สนทนาพร้อม มีช่วงหนึ่งที่รัฐบาลประกันรายได้โดยให้ราคาข้าวที่เราขายได้ต่ำแต่ว่าได้สูงเมื่อปีที่แล้วได้เข้าโครงการไหมครับ
ครับเจอราคาเคาะอะไรต่ออะไรเข้าไปบ้างงงไปหมด
ได้ไหม ไม่ตอนนั้นได้ไหมได้ประโยชน์จากรัฐบาลบ้างไหมถามกันตรงๆอ๋อไม่ได้เข้าโครงการ
โอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับ คือแย่
ตอนปีที่แล้วไม่ได้เข้าโครงการเหรอครับที่เป็นข้าว
ครับเข้า บางคนไม่รู้ก็มี
อ๋อไม่รู้ แล้วปีนี้เข้าทันไหมเข้าหมดเขตไปเมื่อประมาณวันที่15เดือนเมษายนเนี่ยเข้าทันไหมเข้านาปังรอบ
โอ้โห ตอนนี้น้ำ ยังจะไม่มีมาเลยครับ
นั่นสิได้ไปลงบัญชีกับเขาไหม
โอ้โหไอ้คำว่าบัญชีลงทะเบียนนี่ไม่ต้องคุยเลยลงไปก็เท่านั้นแหละครับ
อ๋อถ้าลงเนี่ยได้นะรอดูกันแล้วกันนี่กำลังเข้านาปัง
โอ้โห น้ำยังไม่มีจะมาเลยครับ
อ๋อน้ำก็ตอนนี้เริ่มปล่อยมาแล้วเนี่ยบางส่วนน้ำก็เริ่มปล่อยมา
โอ้โห ผมถึงบอกว่ามันคนละเรื่องกันเลยที่พูดคนก่อนที่พูดก่อนผมเนี่ยก่อนหน้าเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
คนละเรื่องกัน
อ๋อเหรอ อ๋อก็ไม่เป็นไรไม่
คือทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรมหน่อยอ่ะ
ครับยุคทักษิณเอาผมย้อนถามนิดหน่อยยุคทักษิณดีไหมหมายความว่าเศรษฐกิจดีไหมราคาข้าวดี
ครับเขาดีจริงๆครับ
อ๋อตอนนั้นได้เท่าไหร่นะเกวียนหนึ่งเท่าไหร่เนาะตอนนั้น
โอ้โหอันนั้นมันรู้สึกว่า มันไม่เดือดร้อนอ่ะ
อ๋อเหรอฮะแต่ว่าบ้านผมนี่จนหน้าดูที่จังหวัดเลยเนี่ยจนจังเลยยุคทักษิณน่ะจนหนี้สินเท่าตัวเลย
ฮะ ครับ
แปลกไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์พยายามใช้หนี้นอกระบบแล้วก็ใช้หนี้ในระบบให้อยู่ตอนนี้กำลังทำนะนายกไอ้อภิสิทธิ์เนี่ย
อันนี้
ไม่ดีเหรออันนี้ไม่ดีหรือไม่ดีเท่าไหร่
อันนี้ คืออันนี้ผมไม่รู้นะเรียกว่าพูดง่ายๆไม่ทราบแต่พูดถึงว่าถ้าผลกระทบนะ พูดถึงตอนนี้ถือว่าแย่หน่อย ชาวนาทางนั้นแหละไม่ว่าชาวนาชาวไร่ชาวสวนแหละ
ครับอ้าวไม่เป็นไร
มุมมองอ่ะ
ครับมุมมองเอางั้นติดตามไปนะข้าวนาปรังที่จะออกมาเนี่ยจะมีน้ำหรือไม่มีก็ตามแต่ว่าผลผลิตที่จะออกมาได้ถ้าแล้ง หรือถ้าน้ำท่วมเนี่ยถ้ารัฐบาลอภิสิทธิ์ยังอยู่ผมเชื่อว่าเขาจะช่วยในเรื่องของภัยแล้งน้ำท่วมแล้วก็เรื่องราคาสินค้าเกษตรก็รอดู
ครับยังไงก็ขอให้ช่วยประกันราคาไอ้พืชผล แล้วก็ปล่อยน้ำมาช่วยกันหน่อย
อ๋อครับไอ้เรื่องประกันราคาพืชผลเนี่ยผมก็เกิดมาจนเฒ่าแล้วเนี่ยเพิ่งจะมีรัฐบาลนี่แหละทำ ผมนี่คนหนึ่งเลยคนหนึ่งผมเคยเป็นผู้แทนในจังหวัดเลยนะ